แก้วต่อไปเราจะทำเป็นชานมเย็นนะคะ หรือเรียกชาไทย หรือจะเรียกชาเย็นนะคะ จะเรียกแบบไหนก็ได้นะคะ ก็ได้อันเดิมนั่นแหละ ก็คือชาใส่นมนั่นแหละนะคะ ชาเย็น เราจะทำแก้วต่อไปเรากากชา ทิ้งก่อนนะคะ กากชาที่เราใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วเราก็ถุงมาชงใหม่ นะคะ สูตรของเราต้องกรองกันแก้วต่อแก้ว ใบชาใช้รอบเดียวแล้วทิ้งเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ความหอมของใบชา ได้ถุงชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราส่วนคงเดิมค่ะ ก็คือใบชา2ช้อน นะคะ ใบชาแดงนะคะ 2ช้อนค่ะ เติมน้ำร้อน แล้วเราก็รีดน้ำชานะคะ ก็คือการ ขยี้ใบชาในน้ำร้อนนะคะ ยกขึ้นลงสลับกันไปมาจนกว่าสีชาจะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ใบชาเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราสังเกตดูว่าน้ำเขาจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใช้ช้อนบีบบีบขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นสลับกันไปมาค่ะ ทำจนกว่าจะมีกลิ่นหอมนะคะ น้ำก็เริ่มสีเข้มขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเรามาตวงน้ำตาลค่ะ เบสเดิมเลยนะคะ น้ำตาล1 คอฟฟี่เมท 2 ค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยเราสามารถลดน้ำตาลได้นะคะ นมข้นหวานและนมมันก็อัตราส่วนเดิมเลยค่ะ นมข้นหวาน 25 ml และนมมัน 30 ml ค่ะ นมมันจะอยู่ในอัตราส่วนที่กำลังพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทานบางร้านเนี่ยเขา ใบชาเขาอ่อนมากนะคะ ก็คือใส่ชาน้อยแล้วน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ ใส่นมมันเยอะเกินไป ก็คือว่ารสชาติของนมมันก็จะไปกลบกลิ่นชานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นอัตราส่วนที่ลงตัวนะคะ หอมหวานมันกลมกล่อมหอมใบชา ใช้ครีมบีบ ถุงชงชา1รอบค่ะ เพื่อที่จะบีบเอาความเข้มข้นของใบชาออกมานะคะ แล้วเทน้ำชาผ่านถุงชงชา อย่าเพิ่งเทเต็มนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ เก็บน้ำชาที่เหลือไว้ก่อนแล้วชงค่ะ น้ำต้องร้อนจัดนะคะ ถ้าน้ำเราไม่ร้อนของมันจะไม่ละลายนะคะ แล้วใบชาจะไม่หอมนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ถ้าน้ำร้อนทุกอย่างมันจะละลายภายใน เวลาที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมมันเลยค่ะ เติมน้ำให้เรียบร้อยนะคะ น้ำที่เติมต้องเป็นน้ำชานะคะ บีบเอาความเข้มข้นนะคะ ถ้าไม่พอก็สามารถเติมน้ำร้อนบีบเพิ่มได้นะคะ ตามความเหมาะสมเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักน้ำแข็ง สูตรของเราสามารถใช้กับแก้วใหญ่ 32 ออนซ์ได้นะคะ ขายเป็นแก้วถังแก้วบิ๊กได้เลยนะคะสำหรับชงอัตราส่วนตามนี้นะคะ หรือแก้ว 22 ออนซ์ตามสูตรได้นะคะ หรือจะใส่ถุง กระดาษขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ เติมน้ำแข็งให้เรียบร้อย ราดนมมันซ้ำลงไปอีก1รอบนะคะ รับรองว่าใครได้กินสูตรนี้ต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอนนะคะ ลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ด้วยความเข้มข้นของใบชานะคะ แล้วก็ความหอมหวานกลมกล่อมนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชาเย็น มาดูสีกันชัดๆ เดี๋ยวจะหันหาแสงให้นะคะ ดูว่าสีของเขามีความเข้มข้นนะคะ น่าทานมากๆเลยทีเดียว